สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่ ที่ไหน
ที่ไหนโต
ที่ไหนตตอนนี้คุณอยู่ในช่อง Crocodile Vlog นะครับตอนนี้เราจะมาเพื่อนๆรู้จักทำความรู้จักกับเพื่อนๆนะครับดูครับ
ครับสวัสดีครับผม วันนี้เราจะไปไหนกันครับ
ไปไปไหนอ่ะไปไหนอ่ะ
ไปพัดครับ
อ่าพัทลุงอ่ะ
ใช่ครับ
ไม่เล่นเลยสัตว์
พัทลุงครับ
ไปไหนครับ
ไปพัทลุงครับ
ไปทำอะไรครับ
ไปล่องแก่ง
ครับแล้ววันนี้เราอยู่ที่ตรงไหนวะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
เห็นไหมครับแก่ๆกินข้าวอยู่ด้านหลังครับ
แล้วคนที่ไหนไปไหนอ่ะไปไหนอ่ะ
ไปลุงไปลุง
พัทลุงอ่ะ
ไปกับลุงนาปักซอย
ไปไป
ไปไหน
ไปพัดไปพัด
ไปพัทลุง
พัทยา
ที่อะไรสัตว์
อะไรกันแล้วฮะนี่
คือเรื่องราวของวัยรุ่นชเวดากอง
กับข้าวเป็นไงบ้างครับวันนี้
ดูหน้าครับเหงื่อแตก
เอาละครับ คุณเห็นไหมครับ
อ่าผมเห็นครับ
โอเคนะครับกินข้าวกลับมาแล้วครับ
กับไก่ครับ
ไก่อะไรครับ
ครับ
กินครับ
ไก่ครับ ไก่ทอดไก่ทอด
เอาไก่ทอด
ครับ
และเห็นไหมครับ
เราเห็นครับแต่มันเผ็ดนิดนึงครับ
มันเผ็ดนิดนึงครับครับ
Okey, okey lah itu makan hari halus kai. Kalau hak ya tu besar lagi kai.
ดูเอ่อคนหล่อเราครับผมเป็นไงบ้างครับวันนี้
เจ้าควรมีความใฝ่ฝัน
พอแล้วครับผม
ครับก็วันนี้อยู่กลางทางนะครับ ก็ระหว่างกลางทางก็คือกินข้าวนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะไปพัทลุงนะครับ
ครับเดี๋ยวเราจะมาเจอกับหัวจ่ายนะครับผมนี่ครับหัวจ่ายนราธิวาสนะครับ นี่ครับหัวจ่ายนราธิวาส พูดอะไรนะครับ เผ็ดครับ เผ็ด นี่ครับรองหัวใจนะครับ
ไม่เอาไม่อยากกินยากุ้ง
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ไอเฮียคนละคลิป เอาแล้วครับตอนนี้นะครับเรามาอยู่กันที่ ที่ไหนวะ
หนามมดแดง
หนามมดแดงนะครับเรามาถึงป่าพยองเฮ้ยอะไรกัน
อำเภอ
อำเภออำเภอป่าพยอมครับจะ
จังหวัด
รีสอร์ทจังหวัดพัทลุงนะครับ
ไม่ใช่ใช่นครศรีธรรมราช
เรื่องของมึง ครับตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับว่า เรามาดูสถานที่นะครับเรามาชมบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับให้ตากล้องเขาถ่ายครับเชิญครับเชิญเลย
ครับตอนนี้เราก็ถึงที่พักอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ก็ครับ สบายร่มรื่นนะครับ
ครับครับ ไม่ได้ลิขสิทธิ์อะไรนะครับเราพาไปดู สถานที่ได้นะครับนี่ฝั่งนู้นครับฝั่งนู้นจะเป็นริมทะเลครับ นะครับ
ทะเลแล้วครับ
เอ้ริมริมอะไรสักอย่างนี่นะครับแล้วมันก็ดูดีครับ นะครับนี่คือห้องนอนที่สองของเรานะครับคือยอมครับโอ้ว่าได้คำเดียวว่า perfect ครับ
มีลูกลิงเข้ามาด้วยครับ
มาจากไหน
มาจากไหน ครับเด็กเด็กบ้านนอกครับ
มาจากไหน
เออไม่ฉันอยากกินกวางตุ้งอยากกินกวางตุ้ง
เอาสะไปไหน
จากประชากร
อาเซียน
อ่าอาเซียนในบุคคลโอเคครับนี่คือ ที่พักนะครับที่พักโดยรวมครับนี่ครับนี่คือประชากรชาวชเวดากองทั้งหลายครับ ครับลองลองซื้อเอง
เกี่ยวไอ้เต้
นี่นี่ มาดูกล้องหลังกันนะครับ กล้องหลังชิบหายแล้วกล้องหลังไม่ได้ครับ โอ้โหแสงสวยว่ะ
เดี๋ยวเรามึงลองไปดูข้างล่าง ลองลองลอง
ครับโอเคมีอะไร
ลองลองเฉย
ลองลองเฉยหน่อย
ลองลองลอง
โอเคเอาละครับโดนล็อกแล้วนะครับล่าสุดไอสัตว์เอ้ย นี่ครับสถานที่ครับ
เป็นไงบ้างครับ
ก็เหนื่อยพอสมควรนะครับผม
พอสมควรเลยนะครับ
ทางไกลครับโอ้แดดก็ร้อนร้อน
ครับ
แดด แดดก็ร้อน
A few moments later. A few moments later.
ครับตอนนี้ก็เป็นอ่าเวลากลางคืนของพวกเรานะครับผม มานั่งเรื่อยๆครับชิวๆครับ
ชนแก้วครับชนแก้ว
ชนแก้วครับ
โอ้ชนแก้แล้ว
วัยรุ่น วัยรุ่นบิ๊กบิ๊กโคลา
ไอ้
ว่าคุณรู้สึกยังไงบ้าง
ครับ หลังจากที่เราไป
ล่องแก่ง
ไปล่องแก่งกันมานะครับ ก็ บอกได้คำเดียวว่าเหนื่อยนะครับเหนื่อย แต่ก็มีความสุขครับกับ
เหนื่อยใจไม่เท่าเหนื่อยใจนะ
นี่ครับ น้ำนี้ครับทำให้พวกผมมีแรงในการสู้ต่อไปในชีวิต
รีวิวกินน้ำหน่อยครับผม
นี่ครับพวกผมครับฉายาวัยรุ่นบิ๊กโคลานะครับ
สมฉายาจริง
นี่ครับสวัสดีเราเยอะครับ
ครับ
อืมรอเราเบาปัญญาครับ
เบาปัญญา เหมือนดีแต่ก็ไม่ดีครับ
พี่ซุปครับพี่ซุป
พระพิสุครับ มาเลยตึกก็
ไม่ไม่มีอะไรมาก
โอ้ย
แล้วยังคิดถึงไหมยังคิดถึงไหม
ยังคิดถึงครับ
ก็มีบ้าง
อ่ามีบ้าง
แล้วทำไมถึงเลิกกันครับ
แยกย้ายกันเติบโต
เติบโต
เติบโต
เจอ
เอา
ครับ
เดี๋ยว
ไม่มีอะไรแล้วครับ วันนี้เราก็
ไปนอนไปนอน
ขอจบการ vlog Crocodile Vlog เพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ก็
เฮ้ยอย่าลืมติดตาม
อย่าลืม
อ๋ออย่าลืมติดตาม
กดไลค์
กดไลค์
กดแชร์
กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งกระดิ่งกระดิ่งนะครับ อี พี ต่อไปเราจะไปไหนเรามาลุ้นกันนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ